เบียร์เดอะวอยซ์แย่งหรือไม่แย่ง เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมเช่นเคยนะครับ จากกระแสดราม่าที่เรียกว่าแรงที่สุดในช่วงนี้ก็ว่าได้นะครับว่าเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยเขาไปแย่งคุณปลื้มมาจากคุณแอนนี่หรือเปล่า ซึ่ง ชาวโซเชียลก็แบ่งเป็นสาม part ดีกว่า part แรกก็แย่งดีกว่า พูดตรงๆเลย part ที่สองก็บอกว่ามองกลางๆมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนสามคน part ที่สามก็อาจจะบอกว่าอาจจะไม่ได้แย่งก็ได้ เออมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปาร์ตี้แห่งหนึ่งหลังวันคริสต์มาสนะครับว่ามีคุณปลื้มเนี่ยไปจูบกับคุณเบียร์แล้วก็คุณแอนนี่เข้าไปเห็นแล้วเกิดการไปเคลียร์กัน หลายกระแสก็พูดกันเรื่องจูบมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะคนที่รู้คือสองคนน่ะระหว่างเบียร์กับปลื้มอ่ะใช่ไหม คนเข้าไปเห็นก็บอกได้ว่าเอ้ยตอนแรกไม่ผลักพอเข้าไปแล้วผลักหรือจังหวะนั้นเขาทำอะไรกันมันไม่มีใครรู้จริงๆใช่ไหม เออแต่กระแสแบบสังคมไทยอะเนาะเรื่องแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะดราม่ามากๆอยู่แล้วสำหรับการที่เฮ้ยคนที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็แล้วแต่ ใช่ไหมแต่ว่ากระแสมันซับซ้อนอ่ะมันยิ่งกว่าละครอีกอ่ะมัน ปลื้มก็บอกว่าอ่ากำลังจะเลิกกันอยู่แล้วแล้วสุดท้ายไปเคลียร์กันก็เลิกกันอย่างเบียร์ก็อาจจะบอกว่า กล่าวหาศาสตร์เสียเทเสียใส่อันนี้ว่าไปเกาะนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้ผมชี้แจงละเอียดคงพูดอีกสามวันนะนะทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะว่า มุมมองที่เรามองคิดเห็นยังไงอย่างผมเองก็ไม่อยากตัดสินใจ ไปทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะมันก็มองออกได้สองอย่างคือไม่มีอะไรจริงๆหรือมีแต่ต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้ หรือ มีตอนตั้งแต่นานแล้วหรือเพิ่งจะมีหรือว่าเพราะความเมา เป็นไปได้หมดทุกอย่างเลยถูกไหม อารมณ์ที่เบียร์ออกมาไลฟ์ที่คนดูโหหลายหลายแสนเลยสองสามแสนนะแล้วก็บอกว่ามี ดาราดังพิธีกรดังอะไรที่มีลูกมีเมียแล้วเข้ามา ดี เอ็ม หาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่มันต่อยอดดราม่าที่เป็นอันดับ top อันดับหนึ่งของเทรนด์ได้เยอะแยะมากมายแล้วมันคิดว่ามันมันจบยากมากๆด้วยกับเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ขอไม่พูดไปทางใดทางหนึ่งแล้วกันแต่ว่าปลายทางมันจะมันจะจบตรงไหนเนี่ยเราเองก็ยังไม่สามารถเดาได้หรือว่า ต่อให้มันจบอ่ะมันคือจบตามระยะเวลาที่มันผ่านไปหรือเปล่ามันจบว่าความจริงเป็นยังไงเนี่ยมันค่อนข้างยากมากเรื่องแบบเนี้ยทุกเรื่องในโลกนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นแนวทางนี้มาเสมออยู่แล้วใช่ป่ะสำหรับการที่คนมันรู้อยู่สองคนน่ะและเวลาไปพูดกันน่ะคนนึงความจริงเป็นอย่างแต่ไปพูดกับอีกคนนึงก็อาจจะพูดอีกอย่างก็ได้ เออมันเป็นอย่างนี้นะมันถ้าทุกคนพูดความจริงล้วนๆน่ะ มันก็อาจจะเข้าใจง่ายแต่ต่อให้พูดความจริงล้วนๆคนไม่เชื่อเยอะแยะมากมายก็เป็นได้อีก เพราะฉะนั้น ปัญหาปลายเปิดมากครับมันก็เลย ทำให้ทุกคนในโซเชียลเนี่ยต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นตามทัศนคติตาม mindset ตามความรู้สึกของตัวเองซะมากกว่ายังไงก็ขอให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างไม่รุนแรงจนเอาไปทะเลาะกันนะเอารุนแรงได้บ้างแต่อย่าเกินเลยเกินไปแล้วก็อย่าให้เอาปัญหาของบุคคลสาธารณะไปเป็น ความเครียดหรือว่าไปสร้างปัญหาในครอบครัวตัวเองในชีวิตส่วนตัวตัวเองมากมายจนเกินไปนักนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่โดยสุภาพในช่องของผมเลยครับขอบคุณครับ